กับสราชวงศ์นะครับ มัดเด็ดประจำรายการเข้ามานี่นะครับสราชวงศ์นะครับ 70% ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งตัวนะครับสราชวงศ์นะครับสุดใหญ่มากๆนะครับมื้อนี้นะครับ JN นะครับมาเองนะครับมื้อนี้นะครับสราชวงศ์
เอาขอบคุณเดินแนวเด้อ บางวันหันคนโตคนมานเป็นไหนค่าน้ำมาก ขยับเลยครับขยับเลย
ครับสราชวงศ์นะครับเลขกำกับ 40 90 นะครับ
มาเลยเด้อ
สราชวงศ์นะครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลาย
40 90นะครับเลขกำกับนะครับ
งานสราชวงศ์จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไปลูกไปลูกไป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 ที่รี่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ การเดินทางนะครับสราชวงศ์นะครับ บินจำๆเลยนะครับ
ยังที่นี่เลยบา
จำๆเลยนะครับสราชวงศ์บางนี่นะครับ
ข้อสู่ข้อโจ้
สวยงามมากๆนะครับ ข้อสู่ข้อโจทย์ดีมากๆนะครับสราชวงศ์นะครับ การเดินทางจังหวัดแรกเนียบมากๆเลยนะครับ
การวางหางเริ่ม คุมมุมคุมมุม
เอ้ย
ต่อไป
สุดยอดนะครับ
ว่าหางจะดีแล้ว แต่ว่า
เฮ็ดแล้วนะครับสั่งไว้เฮ็ดแล้วนะครับมื้อนี้เฮ็ดแล้วนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับมื้อนี้นะครับโอ้ย สั่งไว้สั่งไว้ สั่งไว้สั่งไว้
รีไว้รีไว้
เอาลูกสั่งไว้รูปที่รูปกันนะ โอ้ยกันลูกพี่กันลูกพี่ไงเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้ยสุดยอดนะครับขอบคุณครับเอ้ย มามันสักเสียมมาโอ้ย แจ๋วเลย ครับเจ้าของบั้งไฟนะครับ JN นะครับมื้อนี้นะครับนำทีมงานสราชวงศ์นะครับมาเองนะครับมื้อนี้นะครับที่รี่เลยนะครับเดี๋ยวขอรูปนะครับ JN ครับ นะครับ JN ยิ้มได้แล้วนะครับมื้อนี้นะครับสุดยอดมากๆนะครับสราชวงศ์ นี่นะครับทีมงานนะครับ ชุดใหญ่นะครับมื้อนี้ ชุดใหญ่นะครับมื้อนี้หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ ไว้ใจอีกแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ
ครับ อดใจรอ
เทพแบงค์ครับ เทพแบงค์ก็มาครับมื้อนี้ครับ เทพแบงค์นะครับ โอ้ย มาเด็ดเท่านะครับมื้อนี้
ไปได้สุดๆ เลย
กินได้จำๆ เลยนะครับ จำฟ้าเลยนะครับมื้อนี้นะครับ ยอดครับ เทพบรรลุครับ เบิ่งเลขไหนครับ
430 เป็นอย่างต่ำครับ
โอ้ย ส.ราชวงศ์นะครับ
ตามลักษณะการบินแล้วนี่ 430 เป็นอย่างต่ำ
เบิ่งเลข 430 เลยนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ เทพบรรลุฟันธงนะครับมื้อนี้
อาจจะลุ้นรางวัลได้เลยนะบั้งนี้นะครับ
โอ้ย
ฟัง
คะแนนบั้งไฟของเทพบรรลุก็เห็นว่าขึ้นดีคักบั้งนี่แหละ
บินจำๆ เลยนะครับ จำๆ เลย บินจำๆ เลยนะครับ
จำฟ้าเลย
โอ้ย เป็นไงพ่อ ขึ้นดีป่ะ สุดยอดนะครับ
สุดยอด อันนี้เดี๋ยวจะหาบั้งไฟให้เพิ่นอยู่นี่
โอ้ ครับ จัดตัว ป๋าเจ้ยนะครับ เอา
แล่นพันไรน้ำกัน
มาถามหาเทพบรรลุเลยนะครับ พ่อเล่าพ่อ ตามมาเทพบรรลุคนแรกเลยนะครับ เข้าสนามนี่
380 เดี๋ยวมันสิหลุด เดี๋ยวมันสิหลุดออกมาจาก
เบามากๆ นะครับ
เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย เบิ่งเลย
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ครับ เบามากๆ นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ
คอยบีบคอยวน คอยโยก คอยหมุนเบาๆ ถ้าหลุดจากทางเข้ามาแล้วนะครับ แน่นอนมากๆ
นะครับ
420 เรียกว่าอะไรนี่ ยิ้มเปื่อยๆ ไปดิ คอยโยกคอยหมุน ตามลงมา 440